กาแฟขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาครับ เดี๋ยวเราไปทาน ชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน 2566 ครับ ได้เวลากาแฟกันครับ วันนี้หัวกลมมาชงกาแฟแล้ว วันนี้อากาศดู สบายๆนะครับ ดูไม่มีแดดมากนะครับ อากาศพอชื้นๆ เพราะเมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็แต่ยังไงวันนี้เช้านี้ผมจะทาน กาแฟส้มอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นเป็นของฮิตกันอยู่ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียมกาแฟกัน ก็เดี๋ยวผมจะใช้กาแฟเช้านี้นะครับ จะเป็นกาแฟส้มกับถ่ำสิงห์นะครับ ของดีเมืองชุมพรเรา เดี๋ยวเราจะใช้หม้อเบเลติ อ๋อหม้อจีน วันนี้เราใช้โมก้าพอตหม้อจีนนะครับ ไม่ได้ใช้เบเลตินะครับ ผมต้มน้ำเอิ๊กอ๊ากรอแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ รอน้ำ เอิ๊กอ๊ากเดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาบดกาแฟกันสักครู่นะครับ โอเค เราข้ามขั้นตอนไปนิดหน่อยนะครับ หลังจาก นั้นผมเตรียมกาแฟขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอกาแฟออกนะครับสักครู่ เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ กาแฟขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาครับ เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันครับสักครู่ โอเค กาแฟเรียบร้อยนะครับ เช้าวันนี้เราจะกินกาแฟส้มกัน ใส่น้ำส้มได้เลย โอเค หลังจากนั้นก็รินกาแฟนะครับ เรียบร้อย กาแฟส้มยามเช้าครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เราได้มาแล้ว กาแฟส้มยามเช้า พร้อมเสิร์ฟครับ นี่วันนี้ผมทำเหมือน เสิร์ฟในร้านกาแฟพันธ์ไทยเลย โอเค ให้สุดยอด โอเคครับ หัวกลมชงกาแฟพรุ่งนี้เจอกันใหม่ กาแฟถ่ำสิงห์ หม้อจีนโมก้าพอต และน้ำส้ม กาแฟส้มครับ สวัสดีครับ